แจ็คแฟนฉันขอใบหม่อนแต่งงานคอนเทนต์หรือเรื่องจริงเอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบ2มุมให้ฟังกันเช่นเคยนะครับแจ็คแฟนฉันนะหลังจากคบกับใบหม่อนมาประมาณ5เดือนที่ประกาศคบกันนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นคบกันมาคุยกันมาเนี่ย ยังไม่ประกาศไม่รู้กี่วันกี่เดือนกี่ปีเหมือนกัน นะครับก็ เฉลยเลยแล้วกันว่า ไม่ใช่คอนเทนต์ครับเรื่องจริงล้วนๆเพราะว่า โซเชียลของแจ็คและใบหม่อนเองก็ออกมาโพสต์ครับว่านี่คือเรื่องจริงไม่ใช่คอนเทนต์และก็ดีใจเป็นอย่างมากทั้งสองคนก็ดีใจครับไปขอแต่งงานกันที่ประเทศญี่ปุ่นคือไปถ่ายงานครับแล้วก็ วันเกิดใบหม่อนก็มีการเซอร์ไพรส์มอบแหวนให้นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับหลายคนก็มีทั้ง ชื่นชมยินดีหลายคนก็ทางโซเชียลเนาะเรื่องปกติก็มีไปก่นด่าว่าไม่เหมาะสมบ้างหรืออะไรแต่ผมบอกเลยครับความรักไม่มีการไม่เหมาะสมครับความรักระหว่างคนสองคนไม่เกี่ยวกับคนอื่นครับเขาจะรักกันด้วยรูปลักษณ์หน้าตาหรือนิสัยหรืออะไรมันเรื่องของเขานะตัวคุณเองยังทำได้ไม่ดีก็อย่าไปว่ากล่าวคนอื่นเขาน่าจะดีกว่าครับเคารพสิทธิของเขาเคารพความรู้สึกการตัดสินใจของเขา ความรักมันมีได้หลายรูปแบบครับบางคนเนี่ยหน้าตาดีมากหรือหน้าตาแย่มากไม่ได้บ่งบอกนิสัยเลยบางคนหน้าตาดีนิสัยเหี้ยก็มีครับบางคนหน้าตาไม่ดีแต่นิสัยดีก็มีครับเราอย่าไปสรุปคนอะไรแบบนั้นนะครับความรักสวยงามเสมออยู่ที่คนคนนั้นทำครับความรักก็สวยงามอยู่แล้วครับอยู่ที่คนเนี่ย จะรักษาหรือทำลายจะทำให้สวยงามกว่าเดิมจะทำให้สวยงามดังเดิมหรือจะทำลายมันไปด้วยนิสัย เอาแต่ใจเห็นแก่ตัวหรือว่าไม่ใช้ความเข้าใจกันละกันยึดติดแต่ว่าเฮ้ยอีกฝ่ายหนึ่งตอนแรกอะอยากได้เขามาครอบครองอะก็ทำทุกอย่างเข้าใจทุกอย่างแบบ อยากได้อะคนที่อยากได้ของ คือทำทุกอย่างให้ได้มาแต่ไม่คิดนะว่าได้มาแล้วจะรักษาไว้ให้ดีไหมคนนิสัยสันดานแบบนี้มันเยอะครับและตัวคุณเองก็ทำลายความสุขตัวคุณเอง คุณรักคุณชอบคุณ ดีใจที่ได้เข้ามาในวันนั้นถ้าคุณรักษามันไว้อะความสุขที่ล้นปรี่ในวันนั้นก็จะอยู่กับคุณตลอดไปและมากขึ้นเรื่อยๆอะไรที่มันไม่ถูกใจกันหรือ มีปัญหากันบ้างเราก็คุยกันเข้าใจและปรับเข้าหากันเป็นจุดกึ่งกลางได้ครับ ถ้าไม่มีความเข้าใจอ่ะไม่ว่าจะเรื่องความรักการทำงานหรือใช้ชีวิตหรือใดๆก็ตามครอบครัวหรือใดๆก็ตามเนี่ย ไม่มีความสุขหรอกครับ สุดท้ายแล้วอย่าโทษคนอื่น โทษตัวเองก่อนดิ ใช่ไหมคนส่วนใหญ่ที่เราเห็นเราเจอกันน่ะโทษแต่คนอื่นด่าว่าแต่คนอื่นทั้งที่ตัวเองยังทำได้ไม่ดี บางทีด่าคนอื่นตัวเองทำแย่กว่าอีกด้วยซ้ำนะครับก็ยังไงแสดงความคิดเห็นกันอย่างมีมารยาทด้วยนะครับก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับสำหรับทั้งสองคนเลยนะพี่แจ็คเขาก็ใส่ชุดเหมือนใจแอนเลยใจแอนขอเหมือนขอชิซุกะแต่งงานอะไรแบบนั้นน่ารักมากเลยก็ขอให้ความรัก สวยงามตลอดไปนะครับขอให้เป็นครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็สุขภาพแข็งแรงมีตัวน้อยๆมาไวๆนี่ยังไม่แต่งเลยผมอวยพรก่อนแล้วกันนะโอเคดีใจด้วยครับ